สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ วี เจ Natty นะคะ ในรายการ Modess Update Trend ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเติมสีสันให้กับ ไม่ใช่หน้านะคะ แล้วก็ไม่ได้มาระบายสีบนกระดาษด้วยค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเติมสีสันให้กับเล็บนั่นเองค่ะ จะเจิดขนาดไหนนะคะ เราเช็ค Trend พร้อมๆกันเลยค่ะ กับร้าน Fairy Nails ค่ะ ว้าว ภายในร้านตกแต่งได้น่ารักมากค่ะ เพียงก้าวเข้ามานะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนหลุดไปในโลกของนางฟ้าเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆดูรอบตัวนัตตี้สิคะ เนี่ยนะคะ เป็นการตกแต่งร้านแบบ modern vintage น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ และนี่คือพี่มะปรางนะคะ เจ้าของร้าน Fairy Nails ค่ะ สวัสดีค่ะพี่มะปรางค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอถามพี่มะปรางก่อนเลยค่ะว่า ที่นี่นะคะเขาให้บริการทางด้านไหนบ้างคะ
ก็มีต่อเล็บอะคริลิกนะคะ แล้วก็มีสปาเล็บ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพาราฟิน มีแว็กซ์ขน
ค่ะ โอ
มีต่อขนตาด้วย
้
ครบวงจร
การให้บริการนี่จะแตกต่างจากที่อื่นยังไงอะคะ
ที่นี่เราจะเน้นความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ความสะอาดนี่เน้นที่สุดของในการทำทั้งหมดเป็นระดับพรีเมียมแต่ราคาเบาๆ
ค่ะ อืม แล้วไฮไลท์เด็ดคือลายอะไรอะคะ
เอ่อเป็นบูกี้อะค่ะ เป็นเหมือนกากเพชร แล้วก็ฝังลายต่างๆเข้าไป
อ๋อ
คือน้องที่เป็นพนักงานทำเก่งมาก
พูดถึงพอเข้ามาในร้านนะคะ เจอบรรยากาศนี่แบบโอ้โหสวยหวานมาก
ก็คุณพ่อคุณแม่พี่เป็นคนออกแบบนะคะต้องการให้เป็น
ๆค่ะ
feminine มากๆ คือเป็นผู้หญิงผู้หญิงมากๆเลยแล้ว
อืม
สาวๆจะได้อยากเข้ามาทำเล็บที่ร้านเรา
โอ้ก็จริงค่ะ แต่ว่าเห็นร้านแล้วนี่อยากเดินเข้ามามากๆค่ะ เพราะว่าสวยมากๆ การดูแลเล็บอย่างเงี้ยค่ะ เราจะดูแลยังไงให้มันไม่หักไม่หลุดไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นเล็บอะคริลิกนะคะ ก็ควรจะแบบใช้เล็บอย่างระวังนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เล็บจริงของเรา ก็จะอยู่ได้นาน
ถ้าอย่างนี้นะคะ คงต้องขอลองใช้บริการบ้างแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก่อนที่เรานะคะจะลาพี่มะปรางไปเนี่ยก็ขอให้พี่มะปรางนะคะฝากอะไรถึงชาว Modess หน่อยค่ะ
ก็ยังไงก็เชิญนะคะ มาทำเล็บที่ร้านเราอยู่ที่พระรามเก้า
ค่ะ
สี่สิบเก้าเข้ามานิดเดียวชื่อ
ค่ะ
Fairy Nail
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มะปรางมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และแบบที่นัตตี้เลือกนะคะ นัตตี้ก็เลือกแบบ paint ค่ะ แต่ว่าจะ paint นะคะ สวยขนาดไหนและพิเศษยังไงนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ เต้นเผลอแป๊บเดียวนะคะ เราก็ได้เล็บสวยๆแบบนี้กันมาแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ นัตตี้ก็แนะนำว่าให้มาที่ร้าน Fairy Nails ค่ะ และวันนี้ยังไม่หมดค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะต้องการดูแลเล็บนะคะให้สวยๆแบบนี้ไปนานๆ นัตตี้ก็มีทิปดีๆมาบอกในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
เริ่มจากนำนมสดอุ่นๆมาเทใส่ภาชนะ จากนั้นนำเล็บไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างออกแล้วเช็ดให้แห้งค่ะ และเพื่อนๆอาจจะทาครีมบำรุงสำหรับนิ้วและมือเป็นการปิดท้ายอีกสักหน่อย แค่นี้นะคะ ทั้งเล็บและมือของเพื่อนๆก็จะแข็งแรง และมีสุขภาพที่ดีแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Modess Update Trend ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะ Natty ก็ขอฝากหนึ่งกิจกรรมค่ะ กับกิจกรรม Modess K-pop to you เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้และส่งมาตามตู้ปนอที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อที่เพื่อนๆคะจะได้ลุ้นเข้าไปสนุกในคอนเสิร์ตจากศิลปินเกาหลีสุดฮอต ไม่ว่าจะเป็นบอยแบนด์หรือเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ ก็ยังไม่บอกตอนนี้ค่ะ อยากจะให้ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ ยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซีมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะ วันนี้นัตตี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เช็ค Trend กันได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย